ดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูอุณหภูมิคอมพิวเตอร์ของเราแบบละเอียดนะครับ แบบละเอียดยิบเลยนะ ก็ดูได้แม่งอ่าตั้งแต่ ซี พี ยู การ์ดจอเมนบอร์ด แรม อ่า ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ดูได้หมดเลยนะครับ ซึ่งมันชื่อโปรแกรมว่าอ่า ซี พี ยู ไอ ดี นั่นเองนะฮะ Hard Monitor อะไรประมาณนั้นแหละนะ ตัวที่เป็นสีแดงๆ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ เป็นอ่าอ่าแบบเดียวกับโปรแกรม ซี พี ยู Z นะ ไว้เช็คสเปคเครื่องนะสำหรับใครที่อยากเช็คสเปคเครื่องหรือเช็คไม่เป็นนะ เช็คแบบละเอียดก็ไปดูคลิปที่ตัว i ตรงนี้ได้นะครับ มุมขวาบนนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนโหลดวิธีการดูอุณหภูมิเครื่องเหมือนคลิปที่ผมรีวิว Cooling Pad ไปนะครับ ซึ่งผมใช้โปรแกรมตัวนั้นในการดูนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ คุณผู้ชมเข้า Google มานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ซี พี ยู ไอ ดี นะ ซี พี ยู ไอ ดี นะครับ ชึบ อ่า ซี พี ยู ไอ ดี ตัว นี่ ตัวนี้นะฮะ ตัว Hard Monitor ใช่ไหม ประมาณนี้นะฮะ อ่านผิดขออภัยนะครับ ลิงก์แรกคลิกเข้ามา กดดาวน์โหลดไฟล์ zip นะครับ ดาวน์โหลด now ไป เลือกไดรฟ์ที่จะเก็บนะครับ ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลด ชึบ เสร็จแล้วกดคลิกเข้าไป ทำการกด yes นะครับ อ่า ในส่วนตรงนี้จะทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ สามารถเลือกกด browse นะฮะ เลือกว่าเราจะเก็บโปรแกรมไว้ในไดรฟ์ไหน ส่วนตัวผมจะเลือกเป็นค่า default นะครับ ก็คือไดรฟ์ C Program Files นะครับ กด next ตัวนี้ก็กด next สร้างไอคอนบนหน้าเดสก์ท็อป กด next install รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ กด finish เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ มันขึ้นตัว Notepad มาแบบนี้นะครับ กดปิดไป ในส่วนตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป กด yes อ่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถดูอุณหภูมิเครื่องได้แล้วนะครับ สำหรับของใครที่กดขึ้นมาแล้ว มันจะเป็นแบบขาวๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ นี่กดบวกตรงนี้นะครับ อ่า แค่นี้นะครับ ก็สามารถดูอุณหภูมิได้แล้วก็คือ อ่า ตัว ซี พี ยู นะครับ ตัวการทำงานนะ ตัว core นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอส เอส ดี นะครับ Hard Disk นะ การ์ดจอแยก การ์ดจอ on board นะครับ แบตเตอรี่นะ นี่เช็คได้เป็นโวลต์เลยนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ ในส่วนวิธีการดูนะครับ วิธีการดูก็คือ นี่คือ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู นี่ก็คือนี่คือการกินไฟตั้งแต่ละ core นะ ก็ core หนึ่ง core สอง core สาม core สี่ ของมีของผมมีสี่ core นะครับ ก็นี่การกินไฟ อันนี้คือค่าเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ ค่าเฉลี่ยโดยประมาณก็คืออันกลางนะครับ ส่วนค่าที่เป็นค่า real time จะเป็นอันซ้ายอันนี้นะครับ แล้วก็อันค่าที่สามารถวัดได้สูงสุดก็คือขวามือก็คือ max นะครับ เนี่ยมี view min max นะครับ ส่วนอุณหภูมิ ซี พี ยู ตอนนี้ของผมอยู่ที่ หกสิบสี่ องศานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์นะครับผมก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม องศา สูงสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอะไรการทำงานนะครับ processor นะครับ core ที่หนึ่งนะครับ กินไป หนึ่งร้อย เลย core สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ core สามก็เป็น อ่าเจ็ดสิบห้านะ core สี่เป็น แปดสิบเอ็ด นะครับ ส่วนที่มันหลอนเนี่ยนะเป็นศูนย์ก็คือว่ามันอ่านไม่เจอนะครับ ตัวนี้ที่จริงต้องเป็น สี่ core นะ แต่มันอ่านเห็นแค่ สาม นะครับ มันเขียนเป็นเลขศูนย์แทนนะครับทำงานสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่าเฉลี่ยตัวนี้ก็อยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ ในส่วนของตัวกิกะเฮิรตซ์นะครับ ความเร็ว ซี พี ยู ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ วิ่งอยู่ที่ สอง สูงสุดก็คือ สอง สองจุดเก้า กิกนะครับ ในแต่ละ core นั่นเองนะครับ ส่วน เอส เอส ดี นะครับ ความร้อนอยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ อ่า การทำงานนะ speed สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ การ์ดจอนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ องศาฮะ สูงสุดที่ หกสิบ ในส่วน ศูนย์ องศานี้ก็คือว่าการ์ดจอแยกผมมันไม่ทำงานนะครับ ผมไม่ได้เล่นเกมนะครับ ส่วนการ์ดจอ on board นะครับ การ์ดจอ on ซี พี ยู ทำงานนะครับ เนี่ย หกสิบสอง องศานะครับ เนี่ย สูงสุดที่ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ความเร็วนะครับ ใช้งานไป หนึ่งร้อย เลยนะ แรมของการ์ดจอก็กินไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย current voltage นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแบตขนาด สิบหก โวลต์นะครับ ของคอมผมนะครับ อ่า ชาร์จไฟเข้าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดห้าแปดเก้า โวลต์นะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ ที่ ที่มันอ่านได้นะครับ ก็คือ สิบหกจุดห้าแปดหก โวลต์นะครับ ส่วนค่า real time นะครับ ที่ไฟในเครื่องมีตอนนี้นะครับ สิบหกจุดห้าแปดเก้า โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมเสียบอะแดปเตอร์อยู่นะครับ ก็แนะนำให้เสียบนะครับ เวลาใช้โน้ตบุ๊กเนี่ย ส่วนเมนบอร์ดตรงนี้ก็อ่านอุณหภูมิไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถดู System Memory ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้โปรแกรมวัดอุณหภูมิเครื่องนะครับ แบบละเอียดนะ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบใช้โปรแกรมนี้นะ ดูแบบละเอียดเลย ถ้าใครที่ไม่อยากโหลดนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ Task Manager โดยการคลิกขวาแล้วก็ Task Manager มานะครับ ก็จะมาดูในส่วนของแถบ Performance นะครับ อ่าสำหรับของผมเนี่ยมันอ่านได้แค่ตัวการ์ดจอ on board นะครับ ตัว ซี พี ยู อ่านไม่ได้นะ แต่ที่จริงอ่ะมันก็ sync กันหมดนะครับครับสำหรับคลิปการสอนโหลดโปรแกรมวัดอุณหภูมิเครื่องนะครับ ก็ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ